สารพันธรรมชาติ PODCAST
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่สารพันธรรมชาติ PODCAST ในท่ามกลางผืนน้ำและทุ่งข้าวอันกว้างใหญ่ ยังมีตำนานที่เคยเชื่อว่าได้เลือนหายไปจากแผ่นดินของเรา ตำนานของสัตว์ปีกที่สง่างามที่สุดชนิดหนึ่ง นี่คือนกกระเรียนพันธุ์ไทย หรือ Eastern Sarus Crane ครับ การปรากฏกายของมันไม่ได้เป็นเพียงภาพที่น่าประทับใจ แต่คือเรื่องราวแห่งความหวัง โดยเฉพาะเมื่อมีข่าวดีล่าสุด ถึงการพบไข่ของพวกมันในนาข้าวของชาวบ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นสัญญาณที่บอกเราว่าตำนานบทนี้กำลังจะถูกเขียนขึ้นมาใหม่อีกครั้ง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับยักษ์ใหญ่ใจดีแห่งท้องทุ่งให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตั้งแต่ลักษณะอันโดดเด่น วิถีชีวิตไปจนถึงสถานะที่ยังคงเปราะบาง และความพยายามครั้งสำคัญในการนำพวกมันกลับคืนสู่ธรรมชาติของไทย สิ่งแรกที่ทำให้ทุกคนต้องทึ่ง คือขนาดของมันครับ นกกระเรียนพันธุ์ไทยคือนกที่บินได้ที่สูงที่สุดในโลก ด้วยความสูงเฉลี่ย 150-180 เซนติเมตร และบางตัวอาจสูงได้ถึง 2 เมตรเลยทีเดียว ลำตัวสีเทาของมัน ตัดกับจุดเด่นที่สุดคือ ผิวหนังเปลือยเปล่าบริเวณหัวและลำคอตอนบนที่เป็นสีส้มแดงสดใส พร้อมกับขายาวสีชมพูอมแดงทำให้ทุกท่วงท่าของมันดูสง่างามและน่าเกรงขาม จากความสง่างามทางกายภาพ สู่พฤติกรรมอันน่าทึ่ง สิ่งหนึ่งที่ทำให้นกกระเรียนกลายเป็นสัญลักษณ์อมตะ คือรักแท้ครับ พวกมันเป็นสัตว์ที่จับคู่แบบผัวเดียวเมียเดียวไปตลอดชีวิต ซึ่งความรักอันมั่นคงนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับมนุษย์มาช้านาน ในช่วงฤดูเกี้ยวพาราสี เราจะได้เห็นการแสดงออกที่น่าตื่นตาตื่นใจ ทั้งการกางปีก โก่งคอ ส่งเสียงร้องก้องกังวาน และที่งดงามที่สุดคือการกระโดดโลดเต้นที่คล้ายกับการเต้นรำ เป็นภาพที่หาชมได้ยากยิ่งนัก เมื่อถึงฤดูฝน ซึ่งเป็นช่วงเวลาการสืบพันธุ์ พ่อและแม่นกจะช่วยกันสร้างรังอย่างง่ายๆบนพื้นดินจากเศษพืชพันธุ์ต่างๆ แล้ววางไข่ครั้งละ 1-3 ฟองเท่านั้นจำนวนไข่ที่ไม่มากนัก ประกอบกับพฤติกรรมรักเดียวใจเดียว คือหนึ่งในปัจจัยท้าทาย ที่ทำให้ประชากรของพวกมันฟื้นตัวได้ค่อนข้างช้า หากปราศจากการช่วยเหลือ บ้านของนกกระเรียนพันธุ์ไทยคือพื้นที่ชุ่มน้ำครับ ไม่ว่าจะเป็นหนองบึงตามธรรมชาติ หรือแม้แต่พื้นที่เกษตรกรรมอย่างทุ่งนาในจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งถือว่าเป็นบ้านหลังสำคัญที่สุดของพวกมันในปัจจุบัน อาหารของมันก็หาได้จากแหล่งน้ำเหล่านี้ มีความหลากหลายตั้งแต่ปลา กุ้ง หอย แมลง ไปจนถึงพืชน้ำ เมล็ดข้าว หรือแม้แต่หัวของหญ้าแห้วหมู การมีอยู่ของนกกระเรียน จึงเปรียบเสมือนดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำได้เป็นอย่างดี แต่ว่าเบื้องหลังความงดงามนี้คือเรื่องราวของการต่อสู้เพื่อความอยู่รอด เพราะเมื่อประมาณ 50 ปีก่อน เราเคยเชื่อกันว่านกกระเรียนพันธุ์ไทยได้สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติของไทยแล้ว และแม้ในปัจจุบันสถานะอย่างเป็นทางการของมันในประเทศไทย ก็ยังคงเป็น extinct in the wild ex status หรือมีชีวิตอยู่แต่ในที่เลี้ยงเท่านั้น การจะปรับเปลี่ยนสถานะนี้ได้ ประชากรที่ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต้องสามารถอยู่รอดและขยายพันธุ์ได้เองอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นภารกิจที่ต้องใช้เวลายาวนานและต่อเนื่อง ขณะที่ในระดับโลก สถานะของมันจัดอยู่ในระดับ vulnerable หรือ VU หรือมีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ และในกฎหมายไทย นกกระเรียนพันธุ์ไทยคือสัตว์ป่าสงวนที่ต้องได้รับการคุ้มครองสูงสุด นี่จึงเป็นที่มาของโครงการฟื้นฟูประชากรนกกระเรียนพันธุ์ไทย ที่เริ่มขึ้นอย่างจริงจังในปีพ.ศ.
2554
โดยความร่วมมือของกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช และองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก และอ่างเก็บน้ำห้วยตลาด จังหวัดบุรีรัมย์ หัวใจสำคัญที่ทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จคือ พลังของชุมชนครับ เกษตรกรในพื้นที่ได้ปรับเปลี่ยนมาทำนาอินทรีย์ที่ไม่ใช้สารเคมี เกิดเป็นแบรนด์ข้าวสารัส หรือซารัสไรซ์ซึ่งเป็นมิตรกับนกกระเรียนโดยตรง การที่ชาวบ้านพบไข่นกในนาของตนเองนอกเขตอนุรักษ์ จึงเป็นเครื่องยืนยันที่ดีที่สุดว่า นกกระเรียนกำลังปรับตัวและขยายถิ่นที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง นอกเหนือจากบทบาทในระบบนิเวศ นกกระเรียนยังมีความผูกพันกับวัฒนธรรมความเชื่อของผู้คนในเอเชียอย่างลึกซึ้ง มันคือสัญลักษณ์ของความมงคล อายุยืนยาว ดังคำเปรียบเปรยที่ว่า เต่าหมื่นปี กระเรียนพันปี เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่มั่นคงและชีวิตคู่ที่มีความสุข และเสียงร้องที่ดังกังวานของมัน ถูกเชื่อว่าสามารถส่งไปได้ถึงสวงสวรรค์ เรื่องราวของนกกระเรียนพันธุ์ไทย จากจุดที่เกือบจะไม่มีพวกมันหลงเหลือในธรรมชาติ สู่การกลับมามีประชากรเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ถือเป็นสัญญาณแห่งความหวังที่ยิ่งใหญ่ แต่เส้นทางข้างหน้ายังคงท้าทาย สถานะของพวกมันยังคงเปราะบาง และต้องการการอนุรักษ์อย่างต่อเนื่องจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ นักวิชาการ เอกชน และที่สำคัญที่สุด คือชุมชนท้องถิ่น ผู้เป็นกำลังหลักในการดูแลรักษาบ้านของนกกระเรียน บทเรียนจากความสำเร็จในการฟื้นฟูประชากรนกกระเรียนพันธุ์ไทยครั้งนี้ทำให้เราต้องกลับมาขบคิดครับ ว่าพลังแห่งความร่วมมือระหว่างชุมชนและนักอนุรักษ์ จะสามารถนำไปปรับใช้กับการอนุรักษ์สัตว์ป่าชนิดอื่น ๆ ในบ้านเรา หรืออาจนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนในมิติอื่น ๆ ได้อย่างไรบ้าง นี่คือคำถามสำคัญที่อนาคตของผืนป่าและสรรพสิ่งในเมืองไทย ขึ้นอยู่กับคำตอบของเราทุกคน สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบเนื้อหาที่เรานำเสนอ สามารถช่วยสนับสนุนช่องของเรา โดยการกดปุ่ม subscribe หรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สารพันธรรมชาติ PODCAST